สวัสดีครับช่วงแรกของคนวงในวันนี้เราจะพาไปคลุกวงใน นักลงทุนผู้อื้อฉาวที่สุดคนหนึ่งในตลาดหุ้นไทย
มันไม่มีใครที่สามารถที่ขึ้นไปครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นอยู่เสมอถ้าขึ้นอยู่เสมอมันก็ไม่มีคนแพ้ตลาดเล็กอย่างบ้านเรานะครับวอลลุ่มอย่างหมื่นกว่าล้าน สองหมื่นล้านเนี่ยนะเงิน สองพัน ล้านก็ทำให้ตลาดลงได้ละหรือเอาขึ้นก็ได้ โอ้วันหนึ่งเคยเล่นเคยได้เป็นเป็นร้อยล้านเหรียญนี่ฮะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่วีรบุรุษ แล้วก็ไม่ใช่ตัวแทน ของผ้าขาวทางศีลธรรม แต่เขาคนนี้ไม่ธรรมดา
ตลาดเนี่ยไม่มีใครชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ คุณคิดว่าคุณมีพันล้านเหรียญ สองพันล้านเหรียญคุณจะเก่งแต่มันมีคนเยอะกว่าคุณ ที่สามารถที่จะทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงได้สื่อไปเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี โจรชัดๆผมเรียกเลยว่าโจรเพราะว่ามันปล้นกันแบบว่าใช้อาศัยกฎหมายอาศัยอาศัยตลาดหุ้นเนี่ย
วันนี้เราจะคลุกวงใน แวดวงคนที่หากินอยู่ในตลาดหุ้นไทย ลึกกว่าที่คิด เฉาโชเกินกว่าที่คนทั่วไปจะนึกถึง หลายแง่มุม เราไม่คิดว่าจะได้เจอ กับคนวงในวันนี้เอกยุทธ อัญชันบุตร การเล่นหุ้นแบบที่คุณเอกยุทธเล่นถือว่าเป็นการโกงไหมฮะ
ไม่ ไม่โกง หุ้นถ้าคุณถามว่าโกงไหมมันไม่ใช่แต่กระบวนการอ่ะใช่ แต่การเข้าไปซื้อหุ้นขายหุ้นในตลาดมันมีกฎหมายรองรับ ถ้าโกงก็คือว่ารัฐออกใบอนุญาตการโกง
การลงทุนในตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนในสองทางคือ การได้ส่วนต่างของราคาหุ้น และการได้เงินปันผล ยกตัวอย่าง หากในช่วงต้นปี หุ้นของบริษัทกมีราคา หนึ่งร้อย บาท ในระหว่างปีดังกล่าว มีการจ่ายเงินปันผล ห้า บาท และต่อมาราคาหุ้นได้สูงเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทในช่วงสิ้นปี ผลตอบแทนในการลงทุนในหุ้นดังกล่าวได้แก่ การได้ส่วนต่างของราคาหุ้นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทลบด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบ บาทต่อหุ้น การได้เงินปันผลคือ ห้า บาทต่อหุ้น รวมเป็น ยี่สิบห้า บาทต่อหุ้น อัตราผลตอบแทนในการลงทุนในหุ้นดังกล่าวเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนในตลาดหุ้นไทยส่วนใหญ่ มักสนใจส่วนต่างราคาหุ้นมากกว่าเงินปันผล เพราะไม่ชอบถือหุ้นยาวๆ พูดง่ายๆว่าหากินกับส่วนต่างราคาเป็นหลัก
รายได้ส่วนใหญ่หรือว่าผลกำไรส่วนใหญ่จากการเล่นหุ้นเนี่ยมาจากยังไงฮะ
ส่วนต่างของราคานะครับปันผลก็จะเป็นผลพลอยได้ส่วนหนึ่งซึ่งเราเข้ามาเก็งกำไรเนี่ยเรามองหุ้นที่มีพื้นฐานแล้วก็ดูหุ้นที่น่าจะไปได้ในอนาคตคือถ้ามามองกันวันต่อวันไม่ได้
เคยกำไรสูงสุดในการซื้อขายรอบหนึ่งเท่าไหร่
โอ้วันหนึ่งเคยเล่นเคยได้เป็นเป็นร้อยล้านเหรียญมีฮะ
ร้อยล้านเหรียญ วันเดียว
ครับวันเดียวอันนั้นเป็นตลาดอเมริกา
ฮะ
นะครับไปเล่นเขาเรียก Index เอส แอนด์ พี นะครับซึ่งตกไปวันหนึ่งเป็นร้อยจุดเนี่ยเล่นกันหนักก็ได้เป็นร้อยล้านเหรียญ
นักเล่นหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เวลากำไรเนี่ยชอบคุยแต่ว่าขาดทุนเนี่ยเก็บเงียบเก็บตัวเงียบ
ก็เคยมีครับแต่มันมันมันเหตุการณ์นานไปแล้วนะครับประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเคยเสียวันหนึ่งสองสามร้อยเหรียญครั้งเดียวเลยวันเดียวเหรียญนะครับ
สองสามร้อยล้าน
หมดเลย เพราะว่าเราเล่นมาจิ้นด้วยนะครับในอดีต ก็เป็นเป็นเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเป็นบทเรียนว่าตลาดเนี่ยไม่มีใครชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ คุณคิดว่าคุณมีพันล้านเหรียญสองพันล้านเหรียญคุณจะเก่งแต่มันมีคนเยอะกว่าคุณ ที่สามารถที่จะทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงได้แล้วตลาดเมืองไทยเนี่ยเล็กมาก ถ้าเอาที่ control ตลาดได้วันนี้ผมให้ไม่เกินสิบราย
ไม่เกินสิบรายแต่ละรายมูลค่าการซื้อขายเขาจะประมาณสักเท่าไหร่
แล้วแต่วันแล้วแต่จังหวะนะครับอยู่ที่ช่วงแต่ว่าพอร์ตทุกคนอย่างน้อยก็ต้องมี หนึ่งพัน ล้านเหรียญถึงจะทำได้ระดับนั้นก็คือประมาณ สามสี่ หมื่นล้านแต่เขาใช้กันจริงๆหลักพัน นะครับหลักพันก็ตลาดเล็กอย่างบ้านเรานะครับ volume อย่างปัจจุบันหมื่นกว่าล้าน สองหมื่น ล้านเนี่ยนะเงิน สองพัน ล้านก็ทำให้ตลาดลงได้ละหรือเอาขึ้นก็ได้ ได้หมด
มีคนบอกผมว่าตลาดหุ้นเมืองไทยเนี่ยมันมีวิธีประกันผลกำไรเล่นได้กำไรแน่ๆ ก็คือการปั่นหุ้น
ครับก็มีนักปั่นล้มละลายไปก็หลายคน นะครับก็ปีที่แล้วที่เป็นอาเซียเจนะครับที่มีข่าวอยู่นะครับก็ ก็ทำคนเจ๊งไปหลายหมื่นล้านนะครับเป็นหุ้น สองสาม ตัวตอนนี้ยาเจก็หนีอยู่นะครับเสียก็เก็บตัวไปนิดนึง ก็ก็เนี่ยฮะยุทธจักรคืออย่าอย่าไปคิดว่าเป็นเจ้ามือจะชนะเสมอไป
คำว่าเจ้ามือคืออะไร
เจ้ามือคือคนปั่นหุ้น คือคือเขาจะเรียกกันง่ายๆสักง่ายๆมีเจ้าไหมตัวนี้ถ้าหุ้นมีเจ้า คนเล่นเยอะแล้วเจ้าเป็นใครนะครับถ้าเจ้าโหดๆที่เขาดูแล้วว่าประเภทคือเอาของไปถวายแล้วไม่เคยได้คืนเนี่ยนะครับซื้อแล้วไม่เคยได้ตังค์ก็มีหลายคนนะครับก็ยังอยู่ในแวดวงอยู่
ต้องมีเงินสักเท่าไหร่ถึงจะปั่นหุ้นเมืองไทยได้
แล้วแต่ระดับถ้าจะคำว่าเมืองไทยหมายถึงทั้งตลาดหรือเป็นตัวถ้าเป็นตัวนี่มีเงินสักสองร้อย นะครับร้อยสองร้อยล้านก็จะทำให้หุ้นขึ้นสวรรค์ได้เลยจากบาทหนึ่งขึ้นไปสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้
ปั่นหุ้นนี่ทำคนเดียวได้ไหม
ไม่ได้ต้องเป็นกระบวนการแต่ mastermind ก็คนเดียวได้เลยแต่ต้องมีเด็กอย่างน้อยก็สักห้าคนสิบคน นะครับไว้สำหรับส่งออเดอร์
ช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร ก็มีการปล่อยข่าวอัปมงคล ทำให้ตลาดหุ้นตกแล้วก็มีการเข้ามาซื้อขายแล้วก็มีการทำกำไรจากตลาดหุ้นตรงนี้ถ้ามองว่าเป็นการปั่นหุ้นมันเป็นกลวิธีการปั่นหุ้นชั้นเซียนหรือว่าแค่ระดับประถมหรือ
ผมว่ายุทธศาสตร์ดีนะครับก็เก่าๆกลวิธีก็คือว่าการปล่อยข่าวร้ายออกมาเนี่ยซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดแล้วก็นักลงทุนได้เนี่ย เขาก็จะขายล่วงหน้ากันมาก่อนนะครับตลาดตลาดมีเขาเรียกว่า short นะครับคือไปขายเซ็ตล่วงหน้า ทีเฟกหรือขายหุ้นล่วงหน้า
อันนี้เราก็ขายก่อนที่จะปล่อยข่าวร้าย
ขายล่วงหน้าก่อนนะครับขายมาล่วงหน้าสัก สามสี่ วันก่อนที่กระบวนการจะเกิดขึ้นเมื่อได้ตาหุ้นตามจำนวนแล้วก็เริ่มปล่อยข่าว ถ้าข่าวเป็นผลเสร็จหุ้นตก ตกหนักๆคุณก็กลับมาซื้อคืนสมมติว่าคุณขายไปร้อยบาท พอมีข่าวร้ายมาคนตกใจตื่นตระหนกขายกันทะเลทลายเหลือห้าสิบบาทหกสิบบาทคุณกำไรทันทีเลย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่วันเดียว
อืมเพราะเป็นการขายล่วงหน้า
ใช่ขายไปแล้วนะครับแล้วก็มาซื้อคืนในตลาด
กำไรอีกรอบ
ใช่ครับ ปรากฏว่าวันตอนเย็นหรือวันรุ่งขึ้น ตัวรัฐมนตรีหรือตัวนายกรัฐมนตรีปฏิเสธข่าวร้ายข่าวชั่วข่าวอะไรก็แล้วแต่หุ้นตีกลับไปอีกสมมติกลับไปอยู่แค่แปดสิบก็แล้วแต่คุณได้สองเด้ง ลงคุณก็ได้ขึ้นคุณก็ได้เพราะคุณซื้อคืนไว้ มีกระบวนการเนี่ยเราทราบตั้งแต่เช้าวันที่สิบสี่ตุลาคม นะครับว่ามีออเดอร์ขายเยอะมาก
สิบสี่ นี่ข่าวออกมายังฮะ
ยังครับคือในช่วงขณะนั้นต้องเรียนก่อนนะว่าช่วงนั้นมูดตลาดทั่วโลกเนี่ยดีมากทุกวันขึ้นเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดเขียวบ้านเราก็เขียวตลอด ปรากฏว่ามีออเดอร์ขายทั้งปตท.ทั้ง บี บี แอล เอส ซี บี เนี่ยหนัก ก็หลายหลายล้านหุ้นเลยนะครับขายล่วงหน้าเนี่ยมันจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อตลาดเป็นออเดอร์ขายล่วงหน้า แต่ตอนเช้าเนี่ยของวันที่สิบสี่เนี่ยมีการขาย ที เอฟ อี ซี ที เอฟ อี ซี คือ เซ็ตล่วงหน้า ขายกันมาประมาณ สามสี่ พันสัญญาอย่างขายอย่างเดียวเลยมีเท่าไหร่ก็ขายหมด เขาก็เช็คกับผมว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็เช็ค
มันมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
อ่าเราก็คิดว่าถ้าตามปกติคือเรื่องปฏิวัตินะประเทศนี้นะเรื่องปฏิวัติมาก่อนแล้ว ก็ไม่ใช่เช็คอะไรก็ไม่ใช่แต่ปรากฏว่าก่อนเที่ยงเราได้ข่าวว่าเขาปล่อยข่าวว่ามีเรื่องของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาปล่อยข่าวมา สิบเอ็ดโมงครึ่งข่าวมาถึงเมืองไทยจริงๆที่เริ่มสะพัดคือช่วงตลาดปิด
เขาปิดเขาปล่อยจากไหน
ปล่อยจากสิงคโปร์ปล่อยจากเว็บไซต์สิงคโปร์คือเริ่มทีมันปากต่อปาก เสร็จแล้วก็คนไปโพสต์ในเว็บไซต์เสร็จแล้วบูมเบิร์กเอาไปออกเนี่ยประมาณบ่ายโมงครึ่งของเราเที่ยงหรือบ่ายโมงครึ่งตลาดเราปิดอยู่ ช่วงบ่ายออกมาเลยถล่มเลยโดนไปสามสิบจุดวันที่สิบห้าลงไปหกสิบจุดนะครับ
อืม
เกือบเบรกนะครับมันแปด แปดเปอร์เซ็นต์กว่า แล้วที่น่าสนใจก็คือวันนั้นมีคนเข้ามาช้อนซื้อ
วันที่สิบห้า
ใช่ครับช่วงที่ลงไปหกสิบจุดผมถามท่านดูว่า ถ้าท่านไม่รู้ว่าจะมีการปฏิเสธข่าวหรือรู้แน่นอนว่าข่าวนี้ไม่จริงคุณกล้าซื้อไหม กล้าซื้อไหม
ทำไมคนซื้อเขาถึงกล้ามารับซื้อทั้งที่คนอื่นเนี่ยขายหมด
ขายหมด ห้าหมื่นล้านนะสลากมานั้นแล้วถ้าเป็นข่าวจริงมาไอ้คนซื้อวันรุ่งขึ้นต้องตายเลยนะต้องขายบ้านขายช่องเลยขายลูกขายเมียเลย ก็แสดงต้องมีความมั่นใจแล้วรู้ว่าข่าวไม่จริงหนึ่ง จะต้องมีการปฏิเสธข่าวเขารู้แล้วคนปฏิเสธข่าวคือใครก็ต้องเป็นรัฐบาล
มีข้อมูลไหมครับว่าการซื้อขายนั้นได้กำไรไปเท่าไหร่ใครใครได้กำไร
ประเมินกันได้ดูจากตัวเลขทุกคนก็น่าจะประเมินได้ว่าน่าจะได้เท่าไหร่คือดูจากราคาหุ้นที่ลงไปดูจากราคาหุ้นที่กระดีดกลับมาราคาขายลงคือคือคำนวณกันได้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันได้เท่าไหร่แต่ใครได้เท่าไหร่จริงๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าทุกคนเป็นโนมินีหมด
การซื้อที่ทำกำไรในวันนั้นซื้อมาจากต่างประเทศ
ขายมาจากต่างประเทศแล้วซื้อต่างประเทศขายหนักจากต่างประเทศแล้วก็ซื้อสิงคโปร์ครับแล้วก็เป็นโบรกของสิงคโปร์นะครับอีกโบรกหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
แต่ก็มีคนพูดกันมากว่าบัญชีต่างประเทศจริงๆเนี่ยคนคนที่เป็นเจ้าของจริง คนไทยก็เป็นเจ้าของกันเยอะ
ก็ฝรั่งหัวดำ ใช่ครับ
กรณีนี้ด้วย
ก็นี้ด้วยก็ก็หมายความว่าเบื้องหลังจริงๆอ่ะคงจะไม่ใช่ฝรั่งพวกนี้ชั่วเกินไป นะครับถ้าชั่วชั่วมากชั่วมากผมรับไม่ได้ นะครับถ้าเป็นการปล่อยข่าวนายกตายเครื่องบินตกตายทั้งลำครม.ตายเอออย่างนี้ยังช่างมันที่มันอยากปล่อยอะไรปล่อยไปแต่เอาสถาบันมาเล่นนี่ผมว่ามันชั่ว นะครับอันนี้รับไม่ได้
การเข้าไปหากินในตลาดหุ้นเมืองไทยคึกคักที่สุดในยุค
ทักษิณ
อันนี้ชัดเจนมาก
ชัดเจน
งานวิจัยเรื่องสายสัมพันธ์ทางการเมืองกับผลตอบแทนในตลาดหุ้นไทย โดยดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิชระบุว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หุ้นแต่ละตัวในตลาดหุ้นไทย มีผลตอบแทนโดยเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปรากฏว่ามีหุ้นกลุ่มหนึ่งซึ่งนักลงทุนบางคนเรียกกันว่า หุ้นทักษิณ มีอัตราผลตอบแทนการลงทุนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดมากผลตอบแทนในที่นี้หมายถึงการได้ส่วนต่างของราคาหุ้นและการได้เงินปันผล หุ้นที่นักลงทุนเรียกกันว่าหุ้นทักษิณนั้นมีประมาณ ห้า ตัวคือ ไอ ที วี มีผลตอบแทน ห้าร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชินคอป มีผลตอบแทน สองร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอส มีผลตอบแทน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชินแซทเทลไลท์ มีผลตอบแทน หนึ่งร้อยเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารทหารไทย มีผลตอบแทน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนของหุ้นกลุ่มดังกล่าวเกิดจากราคาที่เพิ่มสูงขึ้นมาก ซึ่งการขยับขึ้นของราคาหลายครั้ง เกิดพร้อมกับการที่รัฐบาลทักษิณมีมาตรการต่างๆออกมา แล้วเป็นผลดีต่อผลประกอบการของบริษัทเหล่านี้
สมัยทักษิณเนี่ยเล่นหุ้นง่ายเพราะชัดเจนว่าทักษิณใช้กองทุนซื้อหุ้นนะครับตอนนั้นที่มีทั้งวายุภักษ์มีอะไรพวกนี้เข้ามาซื้อหุ้นหมด แล้วการซื้อหุ้นในประเทศไทยเนี่ยคือประเทศไทยมันเล็ก สั่งที่ไหนมาเราก็รู้นะครับเขาซื้อตัวไหน เขามีออเดอร์ไปคือพวกนี้สมมติจะซื้อเนี่ยเขาจะทำซื้อปตท.ยกตัวอย่าง วิธีการที่เขาจะได้สตางค์ก็คือว่าเนี่ยเขาจะให้คณะกรรมการ นะครับเขารู้ว่ากรรมการหรือเขาสั่งหรือเขารู้กันแล้วแต่นะครับว่าจะให้ซื้อลงทุนนะปตท.จะซื้อห้าล้านหุ้นหรือสิบล้านหุ้น ก่อนที่ปตท.จะซื้อเนี่ยเขาก็ front run ซะก่อน ออเดอร์เขาก็ไปก่อนคือเขาก็ไปซื้อล่วงหน้า
ฮะ
อาจจะไปซื้อก่อนสามล้านหุ้นสี่ล้านหุ้น
อาจจะผ่านกองทุนลับอะไรของเขาต่างประเทศเข้ามา
เมื่อ ซื้อก่อนใช่เข้ามาซื้อก่อน พอซื้อเสร็จเมื่อ กองทุนทางบ้านเราเนี่ยอนุมัติตูมเนี่ยกองทุนก็ต้องเริ่มเข้าไปซื้อของ ยิ่งซื้อมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อก็ยิ่งขึ้นถ้าเขาอยากขายมันแหละเขาก็โยนให้กองทุน เอาง่ายๆอย่างนี้ครับ คุณคุณจะหาเงินร้อยล้านบาท
หาเงินง่ายนะไง
ง่ายมากถ้ามีอำนาจ
แล้วเขาก็หาไปแล้ว
หาไปแล้ว
หาไปเยอะด้วยก็กินเงินกองทุนพวกนี้ไป
ง่ายๆนี่แหละเขาเรียกว่าขี่เจ้า แต่พวกที่ขี่เจ้าพวกนี้ก็ต้องพวกที่บริหารกองทุนรัฐนะครับแล้วก็พวกที่รับออเดอร์ ของพวกเขามาได้กันเยอะครับยุคนั้นก็เฟื่องฟูกันหมดนะครับแล้วเราเราก็ได้ไปด้วยเพราะว่าคือเขาส่งออเดอร์ปั๊บเราก็รู้เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคุณทักษิณเนี่ยเพิ่งมารวย ผมอยู่ในวงการนี้มายี่สิบห้าปีแล้วทักษิณยังขายหุ้นไม่เป็นซื้อหุ้นไม่เป็นเพราะฉะนั้นคนในวงการเนี่ยเพื่อนผมหมด
งานศึกษาวิจัยเรื่องสายสัมพันธ์ทางการเมืองกับผลตอบแทนในตลาดหุ้นไทย โดยดอกเตอร์สมเกียรติตั้งกิจวานิชยังพบด้วยว่า เฉพาะตัวแปรที่เป็นสายสัมพันธ์การเมือง ทำให้หุ้นกลุ่มที่นักลงทุนเรียกกันว่าหุ้นทักษิณในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้น มีผลตอบแทนดีกว่าหุ้นอื่นๆในตลาดถึงร้อยละ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุด ประเมินว่ามูลค่าตลาดของหุ้นกลุ่มดังกล่าวที่สูงขึ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้น เป็นผลมาจากการมีสายสัมพันธ์ทางการเมืองถึง สองแสนห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท หรือประมาณ สองในสาม ผลการศึกษาจึงชี้ไปในทิศทางว่าความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นมหาศาลของผู้ที่ถือหุ้นกลุ่มดังกล่าว ส่วนใหญ่มาจากความสัมพันธ์ทางการเมือง สอดรับกับการที่รัฐบาลทักษิณมีมาตรการหลายอย่างที่เอื้อประโยชน์ต่อผลประกอบการของหุ้นกลุ่มนี้ เช่น การแปลงค่าสัมปทานเป็นภาษีสัมปทานมิตร การส่งเสริมการลงทุนให้บริษัทชินแซทเทลไลท์ การลดค่าสัมปทาน ไอ ที วี เป็นต้น ราคาหุ้นที่สูงขึ้นจึงไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดควบคู่ไปกับนโยบายและมาตรการต่างๆของรัฐบาลทักษิณในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งให้ผลในด้านบวกต่อผลประกอบการของบริษัทเหล่านั้นทั้งสิ้น
แต่อย่างถ้าเกิดว่าเขาเป็นนายกแล้วเขาสามารถมีข้อมูลวงในอะไรมาแล้วคุณมาเล่นซะเองกินเงินกองทุนของรัฐซะเองเนี่ยอันนี้ถือว่าโกง
คือทางกฎหมายมันจับไม่ได้ไงเขาเรียกว่า insider trade หรือ front run ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าเกิดขึ้นครับแต่ว่าจริงๆกฎหมายเรามันมีแต่ว่าเขาไม่ทำเขาไม่ทำถ้าทำกันจริงๆจับได้ครับ ชัดเจน ก็โกงแหละครับถ้าพูดจริงๆอ่ะอย่างที่คุณถามยกตัวอย่างครั้งหนึ่งคนจำได้ทั่วนะครับตอนนั้นหุ้นปตทอยู่สองร้อยกว่าบาท คุณทักษิณบอกว่าถ้าถ้าผมไม่เป็นนายกไม่เล่นการเมืองนะปตทเนี่ยน่าจะอยู่สี่ร้อยกว่าผมซื้อแล้ววันนี้ผมขายหมดผมซื้อเลย ทรัพย์สินมีเท่าไหร่ผมขายไปซื้อปตทหมด ซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดไปคนได้ยินทั้งประเทศ ความเชื่อมั่นก็เกิดขึ้นและบรรดานักลงทุนเนี่ยยิ่งรู้ว่าคุณทักษิณนี่เป็นคนเล่นหุ้น
คุณทักษิณนี่เล่นหุ้น
เอาแน่นอนเลยครับก็รวยไปจากหุ้น
ตอนที่เป็นนายกยังเล่นอยู่
เล่นครับเล่นอันนี้แน่นอนครับก็ใช้โนมินีเล่นใช้มาจากแบงค์ที่สิงคโปร์และแบงค์ที่เกิดปัญหากับข่าวเมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้า เดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ใช้โบรกเกอร์
เดี๋ยวนะฮะ คุณเอกยุทธกำลังจะบอกว่ากลไกในการทุบหุ้นด้วยข่าวแล้วก็ซื้อหุ้นทำกำไรด้วยข่าวเนี่ย มันจะได้ผลมากถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะควบคุมข่าวซึ่งมันมีน้ำหนักต่อตลาดเนี่ย
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นคนที่เป็นตัวนักการเมืองคุณทักษิณเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นนายกสามารถที่จะใช้ตำแหน่งออกมาการันตีหรือว่าใช้ตำแหน่งในการไป สร้างให้มันเป็นข่าวร้ายข่าวดีได้แล้วถ้าตัวเองเล่นด้วยซิเองเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้มันเรียกว่าปั่นหุ้น
ก็มันมีได้สองแบบหนึ่ง conflict interest นะครับคือผลประโยชน์ทับซ้อนตัวเองซึ่งเรื่องอย่างเงี้ย มันมีมันมีส่วนได้เสียเยอะซึ่งทางจริยธรรมเขาไม่ทำกัน นะครับแล้วตามมารยาทจริงๆเนี่ยถือว่าเป็น แย่มากเลย
สามารถหาผลประโยชน์ได้สักเท่าไหร่กันฮะจากการทำอย่างนี้ในยุคนั้น
แล้วแต่รอบนะครับยุคคุณทักษิณนี่รู้สึกหุ้นวันหนึ่งเทรดกัน สามสี่ หมื่นล้าน เอาเป็นว่าไม่มีไม่มีก็หลัก สามร้อย ห้าร้อย ล้านต่อวัน น้อยสุดน้อยสุดนะครับ
อ๋อเขาหาเงินจากตลาดหุ้นกันได้เยอะขนาด
ง่ายกันง่ายกันไหนเลยครับ
เป็นการหาเงินที่ง่ายมากแล้วก็ชาวบ้านชาวบ้านก็ทำงานหนักไปสิเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงชีวิตคุณแต่ว่าคนที่มีอำนาจคนที่มีเส้นสายคนที่สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้สามารถหาเงินกันได้ง่ายๆอย่างนั้น
ง่ายอย่างนี้ครับแล้วก็ในอดีตยิ่งหนักกว่านี้นะครับว่ามันมีวิธีการหาตังค์แบบค่อนข้างทุเรศนะฮะ ก็คือว่ายุคทักษิณนี่เยอะเลยเอาหุ้นเน่าๆ หุ้นเน่าๆผมหมายถึงว่าหุ้นที่แบบบริษัทเจ๊งไปแล้ว ไม่มีเลยนะครับหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นรีแฮบ นะครับเอากลับมาเข้าฟื้นฟูกิจการเอากลับมาเข้าตลาดใหม่ โดยที่มาขาย พี อี สักแปดหรือสิบอ้างว่าราคาเหมาะสมตลาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ดูสิครับว่าทุกบริษัทเอาเข้ามาโดยเฉพาะคนใกล้ชิดคุณทักษิณนะเดี๋ยวนี้ก็ร่ำรวยที่เป็นมหาเศรษฐีเป็นหมื่นล้านน่ะ เอาบริษัทเข้าสองบริษัท วิธีการนำเข้าก็ไปซื้อหุ้นเน่าๆเนี่ยนะครับต้นทุนไป haircut เข้ามาจ่ายไปเพียง สามสี่ พันล้าน นะครับแล้วเอามาเข้าตลาดไป หกพัน กว่าล้าน จากหลังจากเอาเข้าแล้วตัวเองได้เงินสดไปแล้ว สามสี่ พันล้านทำราคาหุ้นขึ้นไปตั้งแต่วันนั้นนะครับได้ไปเกือบหมื่นล้านเนี่ย หลังจากวันนั้นมาหุ้นก็ไม่เคยขึ้นในราคาที่เขาขายเลย จนกลับมาเหลือแค่ ยี่สิบสามสิบ ตังค์ นะครับแล้วก็ถึงวันนี้หลังจากนั้นอีกปีหนึ่งบริษัทก็ไม่เคยมีกำไร ก็ได้ไปแล้วคนลงทุนก็ตายเลยครับแต่ปรากฏว่าไอ้ผู้ถือหุ้นเก่ารวยไปหมด วันนี้ก็เจ๊งไปแล้ว ก็คนที่ลงทุนมาก็เลิกก็เจ๊ง ก็ยังมีหน้ามีตาเดี๋ยวนี้แถมสื่อไปเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี โจรชัดๆผมเรียกเลยว่าโจรเพราะว่ามันปล้นกันแบบว่าใช้อาศัยกฎหมายอาศัยอาศัยตลาดหุ้นเนี่ย
ฮะอย่างนักการเมืองบ้านเราเนี่ยก็มีอดีตนายกคนหนึ่งที่ ที่มีทรัพย์สินมากจนวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ารวยเท่าไหร่แน่คุณเอกยุทธอยู่ในวงการนี้พอจะประเมินได้ไหมฮะว่า
ไม่ต่ำกว่าสี่แสนล้าน
บาท
ถ้าไม่ต่ำกว่าสิบ billion นะครับสิบ billion ก็คือ สามหมื่น อ่า สามแสนกว่าเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากแล้ว อันนี้คำนวณจากพื้นฐานนะครับว่าที่เขาทำธุรกิจมาอยู่มากี่ปีและผลประโยชน์ที่เขาน่าจะได้รับเนี่ยคืออะไรบ้าง เชื่อว่าจะน่าจะมีอย่างต่ำผมถามคุณง่ายๆถ้าคุณมีเงินเพียง เจ็ดหมื่น หรือ หนึ่งแสนล้านบาท ถ้าคุณมี คุณจะทิ้งไว้เมืองไทยไหม คุณขายหุ้นเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ ในขณะที่คุณยังมีอำนาจเต็มที่คุณสามารถที่จะโอนเงินไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้หรือจะแบกไปเองก็ไม่มีใครจับคุณว่าคุณยังใหญ่ คุณจะทิ้งเงินส่วนใหญ่ของคุณในชีวิตเนี่ยไว้ในประเทศไหม มันไม่ make sense ผมให้ไอ้โจรห้าร้อยเลยปล้นมาพันหนึ่งปล้นล้านหนึ่งมันยังเอาไปฝังดินไปเลย เอามาใช้แค่สองแสน หลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นทักษิณต้องมีเป็นแสนล้านถึงจะกล้าทิ้งเจ็ดหมื่นในเมืองไทย ทักษิณเคลื่อนไหวอยู่ณวันนี้เอาเงินจากไหน คนจนเหรอครับ คุณมีเงินหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ย สามพันล้านคุณจะกล้าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเครื่องบินลำเท่าไหร่ครับห้าสิบล้านเหรียญแล้ว ที่เขาใช้อยู่บินชั่วโมงละหมื่นเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในชื่อใคร ค่าบินเนี่ยชั่วโมงละหมื่นเหรียญต่ำสุดณวันนี้ราคาน้ำมันเจ็ดสิบกว่าเหรียญนะ แล้วคุณจะอยู่ได้ไหม คุณบินว่อนไปนู่นไปนี่ไปที่ไหนสสมาเปิดกระเป๋า คุณต้องเสียตังค์ นะครับ อย่างน้อยก็มีสองแสนค่าสวัสดี ค่าจ่ายคุณมากมายมหาศาล มีตังค์อยู่ที่ว่ารัฐบาลกล้าไหมผมถามหน่อยตอนซื้อทีมฟุตบอลน่ะ หลักฐานก็มีทำไมไม่ขอไปที่รัฐบาลอังกฤษ ว่าเอามาจาก ที่นั่นต้อง declare asset คุณตั้งมาจากไหน คดีที่ทำน่าทำคือฟอกเงิน โกงภาษี ความร่ำรวยเนี่ยตรวจสอบได้ ตรวจสอบยังไง ก่อนทักษิณเป็นนายก ก่อนเป็นรัฐบาล ก่อนมาเล่น เขาต้องแจ้งปปช คุณก็เอามาดู เริ่มจากตรงนั้นแหละ เอาให้ปปชไอ้ปปงนะครับไอ้ฟอกเงินเนี่ยแล้วสรรพากรไปตรวจสอบสิไอ้ที่แจ้งไว้ว่ามีอยู่สามหมื่นล้านเนี่ยมาจากไหน ถ้าเขาไม่มีแหล่งที่มาคุณก็ยึดได้เลย หรือหรือหรือปรับย้อนหลังได้เลย ง่ายไหมครับ แต่ถ้าเขามีมาคุณต้องคืนเขานะ คุณต้องไม่อย่าไปยุ่งเขานะ เพราะถือว่าเขาร่ำรวยมาแบบปกติ แต่ถ้าไม่ปกติคุณต้องเอา สังคมไทยเราเนี่ย มันไม่ใช่สังคมที่แบบ ชอบความจริง ชอบสีอย่างเงี้ย นะครับรวยรวยก็นับถือไป เจอไหนก็บอกเขารวย แต่ที่ผมเรียนเมื่อกี้ฮะ รวยหุ้นมาเอาของเน่ามาขายประชาชนจริงๆมันน่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงเลยนะ โกงประชาชนเลย แต่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเดินไปไหนมีเป็นมหาเศรษฐี โกงชัดๆนะครับ นี่แหละครับก็ถึงบอกประเด็นนี้ถามว่ามีเท่าไหร่ สี่แสนล้านยังน้อยไปมั้งแต่อย่าลืมว่าคนที่ทำธุรกิจ ที่สัมปทานได้เงินง่ายๆมา การไปออกดอกออกผลนั้นมันหาง่าย เงินมันต่อเงินครับต่างประเทศ แต่เขาอาจจะโง่ไปเสียหุ้นเสียน้ำมันอะไรบ้างนะ เมื่อปีแล้วก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าประเมินจากตอนออกไปเนี่ยน่าจะมีประมาณ แปดถึงสิบ billion ยู เอส ดอลลาร์แน่นอน
แล้วในแง่ของ ความรู้สึกสงสัยในในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ คุณค่าของงานที่เราทำความหมายของชีวิตที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เนี่ย เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับชาวนาเขาทำนาเขาปลูกข้าวได้ผลผลิตมาผลผลิตนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เราเล่นหุ้น ซื้อขายเงินได้เงินมาแต่สิ่งที่เราทำมัน มันเกิดประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่าเคยตั้งคำถามกับตัวเองในลักษณะนี้
ไม่เคย แต่ผมผมผมเชื่ออยู่อย่างนะครับว่า ชีวิตคนเนี่ยมันเลือกเกิดไม่ได้ ชาวนาเกษตรกร มหาเศรษฐีนะครับถ้าคุณมีเขาเรียก principle ซะหน่อย นะครับคุณก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับแล้วก็ถ้าอาชีพนี้บอกว่าช่วยใครได้ไหมก็ จี ดี พี นะครับช่วยสังคมถ้าผมได้ตังมาผมดื่มไวน์เด็กเสิร์ฟก็มีงานทำร้านอาหารก็มีรถเก๋งก็มีที่เที่ยวก็มีเครื่องบินก็มีผมซื้อตั๋ว ผมไม่เคยขอบริการฟรี อันนี้ผมว่าผมก็ช่วยชาตินะ
ไป สังสรรค์อย่างนี้ข้อดีของเราคืออะไรฮะได้อะไรฮะ
ก็หนึ่งเราในการทำธุรกิจของผมเนี่ยกองทุนเนี่ยเราต้องการเราต้องมี connection ที่ดี
เห็นบริการเยอะอย่างนี้ก็แสดงว่าวันนี้ผมปลอดภัยไหมฮะเนี่ย
โอ้แน่นอน ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันน่ะฝั่งซ้ายสำคัญกว่าสังคมไทยมันควรจะเป็นสังคมซึ่งแบบหากินแฟร์ๆบ้าง นะครับ อย่าไปใช่ว่าเฮ้ย who are you who you know นามสกุลอะไรแหมถ้านามสกุลนี้ได้เลยถ้าเป็นเด็กคนนี้ถ้าเป็นเด็กคนนั้นมันอะไรกันเนี่ย นะครับสังคมไทยอย่างนี้มันเจริญไม่ได้
จริงๆถ้าเกิดมันมีหลักการในการแบ่งปันผลประโยชน์กลับคืนให้ส่วนรวมอย่างที่คุณเอกยุทธเคยพูดก่อนหน้านี้ก็คือว่า
ครับ
สมมติว่าได้สัมปทานที่มันกำไรเยอะๆไปเนี่ยคุณก็ต้องกลับมาลงทุนในสิ่งที่เป็นการพัฒนาเพื่อสังคมส่วนรวมบ้าง
ใช่ซับซิไดไปบ้าง
อย่างทางด่วนเนี่ยได้สัมปทานมา รวยเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปมีภาระในการช่วยสร้างทางหลวงชนบท
ครับหรือสาธารณูปโภคบางอย่างนะครับซึ่งมันเกี่ยวพันกันแต่ว่าสามารถดูแลให้ได้อันนี้สิครับผมว่ามันน่าเชื่อถือ
อะไรอะไรประมาณนี้ ฮะ
แล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
อืม และเป็นกลไกที่รัฐสร้างได้
ทำได้เลยอยู่ที่ตัวผู้นำ
อืม
ผมต้องบอกว่าหาคนที่มีวิสัยทัศน์
มีคู่อะไรบ้างฮะเช่นทำละครน้ำเน่าเยอะไปคุณต้องมาผลิตสื่อเพื่อให้เด็กฉลาดขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่าใช่
อ่า
ถ้าคุณดูคนที่ได้สัมปทานสื่อไปนะครับจ่ายรัฐปีสามร้อยล้านห้าร้อยล้านโอ้ยคุยใหญ่คุยโตแพงแพงแพง
ฮะ ฮะ ฮะ
เราปรากฏว่ามีชื่อมาเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
เออ
แล้วมันเงินมาจากไหนโฆษณานาทีสามแสน
ฮะ ฮะ
ห้าแสน
ฮะ
นะครับแต่จ่ายให้รัฐปีสามร้อยล้านอย่างนี้มันแฟร์ที่ไหนแล้วต้นทุนคุณไม่มีแล้วสังคมได้อะไรจากเขา คุณก็ยังเห็นละครน้ำเน่านะครับแม่ยายลูกสะใภ้ตบตีกันพ่อตาแม่ยายอะไรอย่างเงี้ย
ในขณะที่เด็กชนบทก็ยังขาดสื่อการสอนที่มีคุณภาพ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ทำไมล่ะครับไม่ให้โอเคคุณได้สัมปทานอันนี้ไปคุณต้องทำอันนี้นะ ผมว่ามันแฟร์ คนทำธุรกิจต้องได้กำไรแต่ต้องคืนให้สังคมบ้าง
นี่ถึงโรงแรมแล้ว
เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับก็
ฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ไหนฮะ
หนึ่งสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงสระ หลังมีมีมีสวนอยู่ข้างหลังนะครับของโรงแรม
แสดงว่าลึกๆเราเป็นคนเป็นคนที่ขี้เหงาหรือเปล่า
นั่นก็ไม่ขนาดนั้นอยู่เฉยๆไปนอนดูเพดานทำไมล่ะครับ <laughs> ผมคิดว่าการที่ออกมานั่งคุยกับเพื่อนฝูง นะครับกับการนอนอยู่บ้านความแตกต่างก็คือว่ามาคุยเพื่อนฝูงเนี่ยเราลับสมอง นอนอยู่บ้านแน่นอนผมก็เลือกเวลาที่ผมจะนอนนะครับผมพักผ่อนเยอะ
แต่เวลาของชีวิตมันผ่านไปเท่ากัน
เท่ากันแต่ประโยชน์ที่เราจะได้คือหนึ่งสมองเราดีขึ้น นะครับคุณได้คุยคุณได้รู้ข้อมูลข่าวสารแต่อย่าไปหวัง
ช่วงหลังมีคนมองว่าเขามีคนรุ่นใหม่จะมักจะมีค่านิยมที่ เห็นเงินเป็นใหญ่ ทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินเร็วๆอย่างถ้าเกิดเป็นอาชีพที่เล่นหุ้นเนี่ย คลิกเดียวคลิกสองคลิกซื้อคลิกคลิกขายอีกคลิกหนึ่ง ได้เงินมาเป็นร้อยล้านดอลลาร์เนี่ยยิ่งเป็นอาชีพในฝันเลยคิดว่าทัศนคติอย่างนี้เนี่ยมันมันถูกหรือมันผิดหรือมันยังไงฮะ
ผมว่าคนที่กล้าคิดและกล้ามีความหวังเนี่ยจะเป็นคนที่น่าจะประสบความสำเร็จ คือถ้าคุณคิดยังไม่กล้าเลยเนี่ยนะครับคิดใหญ่ไม่เสียหายคุณคิดร้อยแต่คุณได้หนึ่งก็โอเคแล้ว แต่ถ้าคุณไม่กล้าคิดว่าคุณจะได้เนี่ย นี่คือความแตกต่างนะครับคนไม่กล้าคิดใหญ่จะไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยเพราะว่าคุณจะรอโชคชะตาไม่ได้ ถ้าคุณกล้าคิดจะคิดจะเอาร้อยล้านเหรียญ ถ้าคุณชนะมาหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยก็ถือเป็นกำไรแล้วในในชีวิตแต่คุณได้ร้อยคือโบนัส ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกคนเราต้องกล้าคิด พอคุณกล้าคิดเนี่ยคุณกล้าทำแต่อย่าขาดอย่างนึงนะต้องกล้ารับผิดชอบด้วยในสิ่งที่คุณทำ
อืมอันนี้สำคัญ
สำคัญ นะครับทำไปแล้วคิดแล้วทำแล้วแต่แต่ถ้าไม่รับผิดชอบเนี่ยอันตรายมันเยอะ
การใช้ชีวิต การใช้ชีวิตที่นี้ในในความหมายนี้ก็คือหมายถึงการการดำเนินชีวิตการทำงานการเดินทาง ความสัมพันธ์กับผู้คนเนี่ยนะฮะ การใช้ชีวิตในความหมายนี้ ระหว่างการใช้ชีวิต ที่เปลือง กับการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าเนี่ย สำหรับคุณเอกยุทธมันมันต่างกันยังไงฮะและสิ่งที่ตัวเองทำอยู่คิดว่ามันเป็นแบบไหน
ผมใช้ชีวิตที่คุ้มค่า ผมจะบอกความแตกต่างนะครับ คนใช้ชีวิตเปลือง หลายรูปแบบนะครับเปลืองเงิน บางคนนะครับคุณใช้เงินเนี่ยใช้เยอะ ไปไหนโยนให้เขาทิ้งทิปหมื่นหนึ่งสองหมื่น ปรากฏว่าเดินออกไปเขาบอกไอ้นี่มึงโง่ ต้องใช้ชีวิตให้เป็นใช้แล้วให้คน respect respect ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อได้
คือนับถือยกย่อง
นักถือเรื่องจากจิตใจเขาชอบคุณไม่ใช่เป็นเพราะคุณให้ตังค์เขาตังค์น่ะใครๆก็อยากได้แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่าเออคนนี้น่ารักนะคุณคนนี้น่ารักนะไม่เกะไม่ยืดนะรวยก็ไม่อย่างนี้น่ารักกว่า
คือคนสมัยใหม่เนี่ยอย่างวันนี้เขาอาจจะเห็นชีวิตคุณเอกยุทธดู ฟู่ฟ้า ดู น่าจะเป็นชีวิตที่มีความสุขสำหรับมุมมองเขา ทัศนคติที่มองว่า เงินเป็นเป็นใหญ่ เงินเป็นสิ่งสำคัญยิ่งถ้าได้เงินเร็ว ด้วยรวยด้วย ยิ่งเป็นสิ่งที่ดี ทัศนคติอย่างนี้เนี่ยอันตรายไหม
อันตราย ผมคิดว่าถ้าคนรู้จักประมาณตนเองนะครับในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองจะกระทำอยู่เนี่ย มันจะ ทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นของผมหมายความว่าถ้าคุณเป็นทาสของเวลาคุณเป็นทาสของเงินเนี่ย คุณจะตกเป็นเบี้ยล่างแล้วผมเป็นผู้ที่ใช้เงินนะผมไม่ได้ให้เงินใช้ผม อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ โอเคถ้าถ้าคุณใช้เงินเนี่ย เงินจะไปทำในสิ่งที่คุณต้องการแต่ถ้าเงินใช้คุณแล้วเนี่ยคือคุณเป็นทาสของเงินคุณต้องการเงินคุณได้งั้นอย่างนี้ผิดละ เป็นการกระทำที่ผิด คุณมีสตางค์แล้วคุณใช้ในสิ่งที่คุณมีความสุขไม่เดือดร้อนชาวบ้านนี่คือการใช้เงินแต่ถ้าคุณไปแสวงหาในสิ่งที่ผิด ไปแสวงหาในสิ่งที่ไม่ ถูกต้อง นี่คุณคุณคุณเป็นทาสของเงินคุณต้องการเงินมาเพื่ออย่างไม่ใช่ อันนี้อันตรายทัศนคติที่เมื่อกี้ที่บอกนะครับผมคิดว่าคนรุ่นใหม่ ไปเห็นตัวอย่างบางอย่าง ซึ่งสังคมเราได้เห็นผ่านมาตลอดหลายปีนะว่า ร่ำรวยมายังไงก็ไม่ต้องรู้ รวยแล้วทำผิดก็ไม่ถูกจับ นะครับ ทำอะไรก็มีคนกราบคนไหว้ อันนี้นะผมว่ามันอันตรายต่อสังคมบ้านเรามากอันตรายอันตรายแบบที่ไม่น่าให้อภัยเลย
แบบนี้คือรูปแบบหนึ่งของการเป็นทาสของเงิน
ทาสของเงิน
คนเราไม่ว่าจะรวยหรือจน ก็สามารถดำรงตนให้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้ไม่แพ้กันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือจะต้องไม่ตกเป็นทาสของเงิน